สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารของวงการคริปโตเคอเรนซีว่าปัจจุบันนี้มีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจที่จะสามารถทำให้เหรียญคริปโตเคอเรนซีพุ่งขึ้นได้ สวัสดีครับ ผมน็อตกับช่องน็อตศุภพงศ์ในช่วงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีการเทรดเหรียญคริปโตเคอเรนซีและอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการคริปโตเคอเรนซีในปัจจุบันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เราจะมาอัปเดตข่าวสารรายวันกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มด้วยข่าวนี้เลยครับ ราคา bitcoin ร่วงแตะ 23,000 ดอลลาร์อย่างรุนแรง หลังเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% เป็นไปตามคาด ราคาของเหรียญ bitcoin พุ่งทะยานแตะ 23,000 ดอลลาร์อีกครั้ง ตอนนี้ก็น่าจะ 24,000 แล้วนะครับผม วันที่ 28 กรกฎาคม หลังจากธนาคารกลางสหรัฐ ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งสำคัญ ข้อมูลจาก Cointelegraph Market Pro และ TradingView แสดงให้เห็นถึงกราฟ BTC USD นั้นมีปฏิกิริยาตอบสนองในเชิงบวกต่อการยืนยันในที่ประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลาง FOMC ได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเฟดเป็น 0.75%
ทุกท่าน เรา
โดยตลาดก็คาดการณ์กันเอาไว้แล้วว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% จะเป็นการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของเฟด อย่างไรก็ตาม
เหนื่อยที่จะ
นักวิจารณ์
แก้ไข
ก็ได้พิจารณาถึงผลกระทบของการปรับสมดุลของเฟด
ครอบครัว
ระหว่างการควบคุมสภาวะเงินเฟ้อ
และนัก
และการหลีกเลี่ยงสภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอนาคตมากขึ้น
ที่ผ่านมาและได้พิสูจน์แล้วว่า
การอัปเกรด The Merge เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เตรียมพบกับการยกระดับ Ethereum อีกมากมายในอนาคต หลังจากการอัปเกรด The Merge ของเครือข่าย Ethereum แล้ว Vitalik Buterin ระบุว่าเครือข่ายนั้นจะมีการอัปเกรดอีกมากมาย ดังนี้ Surge Verge Purge และ Splurge การอัปเกรดครั้งสำคัญของเครือข่าย Ethereum ที่ได้ชื่อว่า The Merge จะมีขึ้นในวันที่ 19 กันยายน 2022 โดยเป็นการปรับเปลี่ยนกลไกการทำงานจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake
You have the opportunity to assets
ซึ่งจะเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้กับเครือข่าย
one
Ethereum
to
และทำให้เครือข่ายเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
from the first
การอัปเกรด The Merge
put the signature,
เป็นแค่จุดเริ่มต้น
make a very simple 10-line.
Vitalik Buterin หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Ethereum ระบุว่าการอัปเกรด The Merge เป็นเพียง 40% ของการอัปเกรดทั้งหมดบนเครือข่าย Ethereum และยังมีอีกมากมายที่จะตามมาหลังจากการอัปเกรดที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายน 2022 นี้ ไวโทลิก บูเทลิน กล่าวว่าการอัปเกรด The Merge ไม่เป็นการดันราคาอีเธอเรียมให้เพิ่มมากขึ้น ไวโทลิก บูเทลิน ผู้ก่อตั้งอีเธอเรียม เพิ่งได้กล่าวว่า The Merge จะไม่ส่งผลเชิงบวกต่อราคาทั้งในแง่ของตลาดและด้านจิตวิทยา ในการให้สัมภาษณ์ในงาน Ethereum Community Conference เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ไวโทลิกกล่าวว่าเมื่อ The Merge เกิดขึ้นแล้ว ขวัญกำลังใจก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก เจ้ามืออีเธอเรียมกว้านซื้อเหรียญชิบะอินุไปกว่า 5 แสนล้านชิบะ หรือตลาดกำลังจะกลับตัวเป็นขาขึ้นอีกครั้ง เจ้ามือรายใหญ่ที่สุดในเครือข่ายอีเธอเรียมได้เดิมพันกับเหรียญมีมชื่อดังอย่างชิบะอินุ เนื่องจากมีการทำธุรกรรมขนาดใหญ่ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา เพื่อซื้อขายเหรียญชิบะอินุกว่า 5 แสนล้านชิบะ ท่ามกลางการช้อนซื้ออย่างต่อเนื่อง ตามข้อมูล Wall Street ผู้ให้บริการตรวจสอบเจ้ามือ การเก็บสะสมของเจ้ามืออีเธอเรียมในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีการช้อนซื้อส่วนใหญ่นำโดยเจ้ามือที่รู้จักกันในชื่อจิมลี่ ซึ่งทำธุรกรรมครั้งสำคัญ 2 รายการ เพื่อซื้อชิบะรวมกว่า 386,000 ล้านชิบะ ในราคา 4 ล้านดอลลาร์ ตามที่คริปโตกรุ๊ปได้รายงานชิบะอินุกลายเป็นเหรียญออลคอยที่เจ้ามืออีเธอเรียมได้ช้อนซื้อเก็บไว้มากที่สุดท่ามกลางตลาดที่ซบเซา อัตราการเผาเหรียญชิบะอินุยังคงเพิ่มขึ้น 200% หลังจากการเปิดตัวชิบะวีซ่า การเปิดตัวบัตรชิบะเบิร์นวีซ่าของชิบะอินุฟอร์เรชั่นเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยเป็นเชื้อเพลิงหลักของชุมชน ซึ่งทำให้อัตราการเบิร์นเพิ่มขึ้น 200% ที่ 144 ล้านชิบะใน 24 ชั่วโมง ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการเบิร์นเหรียญชิบะอินุ ได้พบว่าอัตราการเผาเหรียญเพิ่มขึ้น 65% หลังจากที่บัญชีทวิตเตอร์ของชิบะเบิร์นได้ประกาศเกี่ยวกับบัตรชิบะเบิร์นวีซ่าที่เปิดให้บริการในวันที่ 25 กรกฎาคม ซึ่งจะเผาเหรียญโทเค็นจำนวนเล็กน้อยทุกครั้งที่มีการชำระเงิน การเผาเหรียญอย่างต่อเนื่องสำหรับชิบะอินุเอง ถือเป็นข่าวดีอย่างมากสำหรับนักลงทุนที่ถือครองเหรียญโทเค็น และถือเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด รวมทั้งมีประสิทธิภาพมากที่สุดบนเครือข่ายชิบะอินุ ความเคลื่อนไหวของเหรียญชิบะ ชิบะอินุเองต่อสู้อย่างดุเดือด เพื่อไต่ระดับขึ้นสู่โทเค็นชั้นนำในตลาด แม้ว่าชุมชนจะช่วยกันผลักดันอย่างสุดกำลัง เพื่อผลักดันให้โทเค็นกลับสู่ตลาดเขียวอีกครั้ง แต่น่าเสียดายที่นักลงทุนเหรียญมีมต้องเผชิญกับแรงกดดันจากการเทขายอย่างมหาศาล โดยส่งผลให้โทเค็นกลับมาสู่มูลค่าที่ต่ำมากในทันที อย่างไรก็ตาม ปัจจุบัน shibainu กำลังซื้อขายอยู่ที่ 0.00001 ดอลลาร์ และกำลังพยายามที่จะทำราคาเพิ่มมากขึ้น แม้ว่าราคาจะร่วงเป็นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาก็ตาม สงคราม cryptocurrency Dogecoin และอีลอน มัสก์ Dogecoin ล่มสลาย ไม่รอดจากการเคลื่อนไหวตามราคาของ bitcoin อีเธอเรียม และสกุลเงินดิจิตอลอื่นๆ อีกกว่า 20,000 สกุล อีลอน มัสก์แย่ Dogecoin ด้วยความเห็นที่แตกแยก ดูเหมือนว่าอีลอน มัสก์จะมีความชื่นชอบผู้ก่อตั้ง Dogecoin ต่างกัน ระหว่างพาลเมอร์และมาคัส ขณะที่เขายังคงแสดงความสนับสนุนและความชื่นชอบต่อมาคัสจากทวิตเตอร์ล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อน ผู้สร้าง Dogecoin ปะทะเศรษฐีที่รวยเป็นอันดับต้นๆของโลก น่าแปลกที่พาลเมอร์กลายเป็นผู้วิจารณ์เหรียญคริปโตอย่างเปิดเผย โดยกล่าวว่าเขาคิดว่ากลุ่มสินทรัพย์จะระเบิดเร็วขึ้นเล็กน้อย และผู้คนจะได้เรียนรู้บทเรียนของพวกเขา ในการตอบสนองของความคิดของอีลอน มัสก์ เขากล่าวหาว่าอีลอน มัสก์เป็นผู้ก่อกวน Dogecoin ยังคงติด1ใน 10 ของเหรียญ cryptocurrency แม้จะสูญเสียมูลค่ามากกว่า 90% นับตั้งแต่จุดสูงสุดในเดือนพฤษภาคม ปี 2021 แต่ Dogecoin ยังคงอยู่ในอันดับสูงสุด 99.95% ของประเภทสินทรัพย์ และอยู่ใน 10 อันดับแรกของสกุลเงินดิจิตอล ณ วันที่ 26 มิถุนายน ความสนใจของผู้ใช้ Twitter ที่มีต่อ Cardano ลดฮวบแม้การอัปเกรด Vasil Hard Fork กำลังใกล้เข้ามา จากข้อมูลของ The T Startup ที่เน้นการให้บริการข้อมูลสำหรับคริปโตกำลังบอกกับพวกเราว่าความนิยมของ Cardano บน Twitter ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยอดนิยม ได้แตะระดับต่ำสุดในรอบ 6 เดือน จากที่กล่าวมาราคาของ ADA เพิ่งได้ฟื้นตัวขึ้นมา โดยราคาของ ADA นั้นได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 10% ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพียงอย่างเดียว ตามที่ U-Today ได้รายงานข้อมูลตลาดของ ADA นั้นได้แซงหน้า XRP เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา แม้จะสูญเสียความเชื่อมั่นจากโซเชียลมีเดีย แต่ Cardano ยังคงให้การพัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างแข็งขัน ตามที่ U-Today ได้รายงานขณะนี้ โปรเจกต์ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องมากกว่า 1,000 โปรเจกต์บนเครือข่ายของ Cardano ทำไมเหรียญที่ทุกคนรักอย่าง Cardano ถึงไม่มีความเสี่ยงต่อสภาวะโลกร้อน ตามข้อมูลแหล่งข่าวนั้น Cardano อาจเป็นทางออกที่ดีที่สุด เนื่องจากเป็นเหรียญคริปโต1ใน 10 อันดับแรก ที่มีข้อมูลตลาดสูงสุด ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมุ่งมั่นพัฒนาไปสู่จุดยั่งยืน แม้กระทั่งก่อนที่จะประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสภาพอากาศ ผลที่ตามมาก็คือ ในรายงานกล่าวเพิ่มเติมว่า Cardano อยู่ในจุดที่ไม่เหมือนใคร ในการทนต่อการประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสภาพอากาศ โดยมีรายละเอียดว่ากฎหมายใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรม cryptocurrency จะก่อให้เกิดความเสี่ยงเนื่องจากสินทรัพย์ cryptocurrency ที่มีกลไกการทำงานแบบ Proof of Work ซึ่งใช้พลังงานอย่างมากอาจถูกปราบปรามในไม่ช้า เมื่อไม่นานมานี้ Cardano ได้กลายเป็น1ใน 10 อันดับเหรียญที่เจ้ามือ BNB ได้ถือครองมากที่สุดเนื่องจากนักลงทุนกำลังเดิมพันและคาดหวังไว้สูงกับ Cardano ก่อนจะมีการอัปเกรด Vasil Hard Fork Cardano Dogecoin และ Shiba Inu เพิ่มขึ้นท่ามกลางการฟื้นตัวของตลาด cryptocurrency cryptocurrency ซื้อขายสูงขึ้นหลังจากเฟดประกาศอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น 0.75% ในวันพุธที่ผ่านมา ในช่วงเวลาการเผยแพร่ Cardano Dogecoin และ Shiba Inu นั้นได้ทำรายได้เพิ่มขึ้นโดยมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกตลอด 24 ชั่วโมงที่ 4.16% 4.11% และ 4.02% ตามลำดับ ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา Cardano ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม 10 อันดับเหรียญที่มีการซื้อขายมากที่สุดในบรรดาวาฬ BSC ที่ใหญ่ที่สุด 100 อันดับแรกตามข้อมูล Wall Street เว็บไซต์ Dogecoin ที่ผ่านการอัปเกรดเมื่อเร็วๆนี้ สามารถใช้งานได้แล้ว โดยออกจากโหมดแสดงตัวอย่างที่เคยเป็นมาก่อนในสัปดาห์ที่ผ่านมา นักพัฒนา Dogecoin ได้เผยการอัปเกรดหลักเวอร์ชัน 1.14.6 ซึ่งรวมถึงการอัปเกรดความปลอดภัยที่สำคัญและการเปลี่ยนแปลงประสิทธิภาพของเครือข่าย ชิบะอินุเองยังคงเป็นเหรียญที่มีการซื้อขายมากที่สุดในหมู่วาฬ ETH ที่ใหญ่ที่สุด 500 อันดับแรก โดยติดอันดับท็อป 1 ใน 10 ของเหรียญที่มีปริมาณการซื้อขายมากที่สุดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ข้อมูลตลาด cryptocurrency เพิ่มขึ้น 5.86% สู่ระดับ 1.05 ล้านล้าน ณ เวลาที่เผยแพร่ ซึ่งบ่งชี้ว่าตลาดเริ่มกลับมาเขียวอีกครั้งหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการ cryptocurrency นะครับผม ถ้าคิดว่าข่าวนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารและคลิปดีๆของเรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ